เชื่อว่าหลายคนคงได้เห็นข่าวกันนะคะ เรื่องของการซื้อขายทองคำก็คือเป็นการซื้อขายทองคำผ่านออนไลน์นะคะ ได้ทองจริงค่ะ แต่กลายเป็นว่าราคาทองเนี่ยถูกกว่าร้านทองจริงๆเนี่ยเป็นเท่าตัวนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราก็ลองมาไขข้อข้องใจแล้วกัน เพราะวันนี้เรามาที่โรงงานผลิตทองคำพูดง่ายๆเขาเป็นโรงงานสกัดทองคำที่ครบวงจรแล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็คือ MTS Gold แม่ทองสุกค่ะ มีโรงงานของตัวเองนะคะ เขาจะตอบเราได้ดีว่าจริงหรือเปล่าว่ามาซื้อที่หน้าโรงงานเนี่ยราคาจะถูกกว่าเป็นเท่าตัวเลยนะคะ วันนี้ค่ะเรามาพูดคุยกับคุณกีรดิต หิรัณยศิรินะคะ เป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของ MTS Gold แม่ทองสุกค่ะเรียนถามคุณเอ็มนิดนึงอ่ะเนื่องจากตอนนี้เรื่องของทองคำเนี่ยมันเป็นเรื่องของการลงทุนแล้วบอกโอ้โหแล้วมันก็ไปในระดับแมสมากทีเดียวนะคะ ก็เกิดประเด็นว่าซื้อทองในราคาที่ถูกทองจริงนะแต่ว่ามันถูกกว่าราคาที่ซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะคะก็มีประเด็นว่าเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยไปรับทองมาจากหน้าโรงงานผลิตเลยเพราะเอิญว่าวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่โรงสกัดทองก็คือโรงงานในการผลิตทองคำเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดครบวงจรที่สุดของ MTS Gold แม่ทองสุดเจอตัวจริงเสียงจริงแล้วถามเลยแล้วกันว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมว่าไปซื้อทองหน้าโรงงานแล้วสามารถขายต่ำกว่าราคาตลาดได้เป็นครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โดยมาตรฐานนะครับโรงงานเนี่ยมีหน้าที่ส่งมอบให้กับขายส่ง ฉะนั้นคนที่เป็นร้านทั่วไปแล้วจะมาติดต่อซื้อกับโรงงานต้นหน้าปากซอยโรงงานเลยเนี่ยอันนี้เป็นไปได้ยากมากนะครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองครับก็คือทองคำปัจจุบันนี้มีความหลากหลายของเปอร์เซ็นต์ทองมากที่พี่นาวพูดเนี่ยทองคำแท้มันมีจริงครับมันอาจจะเป็นวาทกรรมประมาณหนึ่งแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ทองที่หลากหลายทุกวันนี้เนื่องจากทองมันแพงเนาะมันเลยมีเปอร์เซ็นต์ทองที่หลากหลายมากขึ้นคนสมัยนี้ก็เลยทำทองที่มีเปอร์เซ็นต์ต่างๆเพื่อให้ราคามันถูกลง อันนี้ก็เลยเป็นความเข้าใจที่ซึ่งทองที่เราเห็นตามตู้แดงทั้งหมดนะครับ base บนราคาทองที่ 96.5%
ค่ะ
ฉะนั้นบางทีเวลาเขาไปขายออนไลน์เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สื่อสารชัดเจนมันทำให้ลูกค้าอาจจะมีความสงสัยว่าอ้าวได้ของมาหรือของฟรีอะไรต่างๆมัน 96.5 หรือ 99 หรือ 9 อะไรต่างๆเราไม่รู้มันเลยทำให้เกิดการสื่อสารที่พอผิดพลาดปุ๊บเวลาไปขายคืนที่หน้าร้านทองก็เลยมีการ discount ที่มันมากกว่าเกินมากกว่าความเป็นจริง นะครับ
อ๋อค่ะแต่จริงๆแล้วเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะที่เราจะขายในราคาที่ต่ำสมมติว่ามีคนมาขอซื้อทองคุณเอ็มในหน้าโรงงานเลยเนี่ยครึ่งหนึ่งต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเป็นไปได้ไหมคะ
ส่วน เป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าโรงงานเราเนี่ยมีหน้าที่เรารายได้หลักมาจากค่าจ้างการผลิตนะครับซึ่งค่าจ้างผลิตอยู่ที่ประมาณหลักร้อยหลักพันก็คือประมาณแค่
ค่ะ
1% ถึง 1% ถึง 0.5% ของราคาทอง 40,000 บาทด้วยซ้ำฉะนั้น
อืม
ต้นทุนผมก็ต้องไปซื้อทองมาจากคนอื่น แล้วก็มาผลิตทอง
อืม
ที่ต้นทุนอีก1,000กว่าบาทก็ได้มาจากอีก 0.5 ถึง 1%นั้นถ้าก็คือต้นทุนผมต้องขายก็ต้อง 41,000 แล้วฉะนั้นไม่สามารถไปขายที่
อืม
20,000 เลยราคาต่ำกว่าหน้าโรงงานอันนี้เป็นไปไม่ได้เลยครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าโรงงานรับค่าแรงรายได้จากการผลิตทองไม่ได้ไปหักราคาทองที่ถูกขนาด
ค่ะ
50% ได้
อา ค่ะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นอันเนี้ยไม่เป็นความจริงนะคะที่แบบว่า
ไม่มีความจริงครับ
มาซื้อที่หน้าโรงงานแล้วก็ได้ราคาที่ถูกลงไปเป็นครึ่งเราได้กำไรแค่ประมาณ1-2%เอง
เป็นไปไม่ได้เลยครับ ถูกต้องครับเป็นไปไม่ได้
จากเรื่องค่าแรงการทำด้วยซ้ำ
ใช่ครับและจริงโรงงานเองเนี่ยมีกฎหมายรับรองว่าต้องมีหน้าที่ส่งทองให้กับร้านขายส่งไม่สามารถผ่านไปกับร้านขายปลีกได้ อันนี้ก็จะมีกฎระเบียบบังคับอยู่แล้วฉะนั้นใครที่มาเคลมว่าสามารถซื้อจากหน้าโรงงานได้ตรงเนี่ยอันนี้ก็ต้องเริ่มสงสัยแล้วครับ
อืม ค่ะ อ๋อแล้วก็ทองก็มีความบริสุทธิ์หลายระดับด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทองก็มีเขาเรียก
อืม
K ใช่ไหมครับสูงสุดคือ 24K ปัจจุบันนี้มีทำต่ำสุดที่ 8K ก็มี 8K นี่คือมีทองแค่ 30 ต้นๆเปอร์เซ็นต์เองนะครับก็คือมันน้อยมากอยู่แล้ว ฉะนั้นก็มีโอกาสที่การสื่อสารกับลูกค้าจะมีการผิดพลาดได้
ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยคนที่แบบว่าอยากลงทุนในทองคำเนี่ยต้องยังไงดีคะในฐานะที่เราเป็นคนที่ provide ทั้งเรื่องของเมนูงานผลิตเองด้วยแล้วก็มีการให้บริการด้วยก็คือผ่านแอปต่างๆออนไลน์ต่างๆเนี่ย
ถ้าอยากลงทุนแล้วที่บอกลงทุนแล้วกำไรเป็นไปได้นะครับถ้าซื้อทองคำแท่ง อันนี้กำไรแน่นอน
ค่ะ
แต่ถ้าซื้อทองรูปพรรณเนี่ยแนะนำซื้อที่ทอง 96.5% เพราะว่า 96.5% นะครับโดน discount แค่ประมาณ 5% แปลว่าถ้าโอกาสราคาทองขึ้นไป 20% เนี่ยไอ้ gap ตรงนี้มันหายไปอยู่แล้วฉะนั้น
อืม
965 เนี่ยมันเป็นราคาที่เรารับได้ แต่พอไปเป็นทอง K เนี่ยมันก็จะมีปัญหาแล้วสมมติว่า 18K พี่เนาคือ 75% ถูกไหมครับแปลว่าเราซื้อ
ค่ะ
75% วันนี้แล้วเราอยากได้กำไรก็คือต้องมากกว่า 75% ที่เราซื้อไปเพราะว่าโหต้องหากำไรต้องทำกำไรได้มากกว่าเป็นเท่าตัวเพื่อจะได้ cover 75% ยิ่งทองเปอร์เซ็นต์ต่ำลงเรื่อยๆก็แปลว่าต้องหาเวลามาทำกำไรให้ราคาทองขึ้นมากกว่าเดิม
อืม อืม อืม
ถึงจะได้ซึ่งอันนี้ก็จะทำกำไรได้ยากมากฉะนั้น พวกทอง K ที่ต่ำกว่า 96.5% นะครับจริงๆให้แนะนำเป็นเครื่องประดับหรือเป็นสิ่งที่ใส่แล้วสบายใจอาจจะเป็นความสิ่งที่เราชอบเป็น preference ส่วนตัวมากกว่าถ้าเป็นการลงทุนยังแนะนำที่ 96.5%
96.5% ขึ้นไป
ไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งหรือรูปพรรณยังสามารถลงทุนได้ครับ
อ๋อแต่ถ้าเป็น 99.9 ล่ะคะ
99.99 ก็ได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องลงทุนในแบบที่เขาเรียกว่าเป็นชิ้นเป็นอันนิดนึงอย่างเช่น electroforming หรือว่า เป็นทองคำแท่งหรือรูปพรรณที่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ อย่างบางอันเนี่ยมันอาจจะมีการเทคโนโลยีใหม่เนี่ยมันอาจจะเคลือบแบบเป็นผิวเปลวทองจริงๆอันเนี้ยมันไม่สามารถตีราคาบน
อ๋อ
99 ได้มันบางมากจนแบบมันไม่มีมูลค่าของ
อ๋อ
99 ไปแล้วครับมันก็เลยเป็นปัญหาว่า
ค่ะ
ไปขายมันไม่ได้ราคา
ค่ะ
เพราะเผาแล้วมันหายไปเลย
อืมค่ะอันนั้นเอาไว้จะเป็นเครื่องประดับหรือความสบายใจคุณค่าทางจิตใจดีกว่า
ครับผม เป็นคุณค่าทางจิตใจมากกว่าครับใช่ครับ
ค่ะแต่ถ้าแบบว่าจาก 99.9 เนี่ยก็ให้ลงทุนเป็นทองคำแท่งไปเลย
ใช่ทองคำแท่งเนี่ยได้กำไรดีที่สุดเพราะว่า ในระยะเวลา 5-6 ปีที่ผ่านมาหรือ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทองคำให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยเนี่ย 9-10% แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นถ้าลงทุนทองคำแท่งหรืออีเวนต์เครื่องประดับเนี่ยครับมันลงทุน discount 5% แต่ว่าขึ้นทุกปี 10% 10% เนี่ยมันยังไงก็ต้องกำไรอยู่แล้ว
อืมค่ะเอ๊ะคุณเอมมองไงอะเพราะว่าอยู่กับทองคำมานานมากเลยเนอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มองยังไงกับเรื่องของการลงทุนในทองคำแล้วก็จากนี้ไปเนี่ยมันก็โลกออนไลน์เนี่ยก็คือทำให้สื่อสารในแง่ของมันจะเป็นการขายหรือว่าการชักชวนเนี่ยเข้ามาลงทุนมากขึ้นคนที่อยู่ในวงการแม้กระทั่งผู้ประกอบการที่เป็นผู้ให้บริการเองเนี่ยต้องสื่อสารยังไงกับทางคนลงทุนหรือแม้กระทั่งคนลงทุนเองเนี่ยต้องมีวิธีการยังไงที่จะป้องกันตัวเอง
ครับผม จริงๆแล้วทองคำเนี่ยไอ้คำว่า KK 9K 18K เนี่ยมันค่อนข้างหลากหลายนี่เราก็เข้าใจว่าด้วยความที่ end user อาจจะไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนี้ครับจริงๆก็แนะนำให้ไปซื้อตามร้านทองนะครับ
อืม
ช่องทางการสื่อสารบนโซเชียลเนี่ยอาจจะให้ความรู้เบื้องต้นได้แต่ถ้าท่านเหมือนอยากจะไปซื้อของเพราะว่าของทองคำเนี่ยมันก็ต้องหลัก1สลึงเดี๋ยวนี้คือ10,000 บาท 1 บาทคือ
อืม
40,000 41,000 แล้ว คือมันเป็นมูลค่าที่ลงทุนสูงมากครับจริงๆผมอยากให้เสียสละเวลาเสียสละค่าแรงตัวเองนิดนึงขับไปดูทองได้ไปเห็นได้ไปจับต้องเนี่ยผมว่าสบายใจกว่าเยอะครับแล้ว
อืม
ร้านทองบ้านเราในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากการซื้อขายบ้านเราเนี่ยสภาพคล่องดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยครับฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากที่จะลงทุนทองคำครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยแต่จริงๆนึกภาพออกเลยเนี่ยที่คุณเอ็มบอกนะคะว่าจริงๆเราเห็นเนี่ยเขาบอกว่า 99.99 แต่ก้อนเบ้อเร่อเลยแต่อันนั้นไม่ใช่นะคือเคลือบ
เป็นเคลือบครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องระวังต้องดูเลย
ใช่ครับ ต้องระวังครับจริงๆของพวกนี้อยากให้ไปสัมผัสได้จับต้องได้ไปถาม
ค่ะ อืม
เจ้าของร้านทองได้ไปถามคนขายจริงๆได้สัมผัสมันจะรู้ว่าเฮ้ยมันโปร่งขนาดนี้เราควรจะซื้อลงทุนหรือเปล่าเพราะว่าบนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมันไม่เห็นของพี่เนาคือทองคำมันอยู่บนความ
อื ม
บนน้ำหนักกับความน่าเชื่อถือครับ
อืม
แพลตฟอร์มอาจจะให้ความน่าเชื่อถือได้ประมาณนึงอาจจะใช้อินฟลูเอนเซอร์หรือคนในการสื่อสารแต่สุดท้ายแล้วผมว่าตัวสินค้าเองอ่ะมันมีคุณค่าอยู่แล้วเราควรจะ ให้คุณค่ากับตัวสินค้าที่มีคุณค่า ฉะนั้นมาจับต้องมาสัมผัสเองดีกว่าครับและร้านทองบ้านเรามีเยอะมากพี่เนาไปห้างไหนมีร้านทองทุกร้าน
อืม ค่ะ อ๋อใช
เยาว่ราชนี่ติดกันเป็นแถวเลยครับ
อ๋อค่ะต่อให้โปรโมทว่ามันเป็น 99.99 แล้วก็ถือเนี่ยก้อนเบ้อเร่อเนี่ยแต่ว่าคุณเอมบอกว่าเอ้ยบางทีถ้าคุณลงทุนแบบว่านิดเดียวเนี่ยเอาไปหลอมใหม่เนี่ยมันก็ไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์อะไร
ใช่ครับเพราะเราไม่เห็นของบางทีเราไม่รู้ว่า
อ่า
ทองที่มันหุ้มไว้มันหุ้มมากหุ้มน้อยมีน้ำหนักจริงอยู่เท่าไหร่ก็อยากให้ไปสัมผัสของจริงมากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะเพราะอย่างเราก็มีใช่ไหมคะที่แบบว่าขึ้นรูปมาอาจจะเป็นรูปปีเสียแต่ว่าข้างในเนี่ยไม่ใช่ทองแต่ว่าเอาทองเนี่ยเคลือบเอาไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่เรามีทำเหมือนกันใช่ครับ
ค่ะเบาสุดนี่เท่าไหร่ฮะที่แบบเคลือบอะ
ตอนนี้เราทำได้เบาสุด300มิลครับ300มิลลิกรัม
300มิลลิกรัม
ใช่
มีค่าไหมคะเวลาซื้อมาแล้วเอาไปขายต่อมีค่าไหม
น้อยค่ะ มันมีค่าครับแต่มันก็จะเหลือน้อยมากครับแต่ของเราเนี่ยยังทำสามารถซื้อขายได้แม่ทองสุกเนี่ยเราผลิตด้วยวิธีการไม่ได้เหมือนคนทั่วไปแล้วกันครับเราผลิตด้วยวิธีการที่300เนี่ยยังซื้อคืนเนี่ยยังโดนหักแค่
อ๋อ ค่ะ อืม
10% 20% ก็แค่30 บาท60 บาทก็ยังสามารถซื้อคืนได้อยู่
อ๋อ อ๋
แต่ถ้ากังวลใจสุดก็ไปซื้อผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งอันนี้จะเป็นการออมทอง
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการออมทองคำแท่ง ซึ่งทองคำแท่งเนี่ยจะไม่มีการหัก
อืม
discount เยอะเลย
ค่ะ อ่า
ไม่มีถึงไม่ถึง 5%ด้วยซ้ำ
อ๋อโอ้นี่มันพูดถึงการหักด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เวลาซื้อขายครับ
แล้วกว่าจะแบบว่าไม่รู้ว่าถึงกรัมหนึ่งหรือเปล่าเนาะเวลาที่เอาไปเคลือบไม่ถึงด้วย
ไม่ถึงครับ300 มิลครับตอนนี้
ว้าย300มิลคือมันต้องรวบรวมให้ได้เท่าไหร่ 3 ขีดมันจะต้องรวบรวมให้ได้เท่าไหร่มันถึงจะเอาไปลงทุนได้ฉะนั้นไม่เหมาะกับการลงทุน
3ขีดนะ ไม่เหมาะกับการลงทุนเป็นแบบเหมาะกับเครื่องประดับเหมาะกับการโชว์งานวางงานเครื่องประดับมากกว่าครับ
ไม่เหมาะนะคะ อืมค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเห็นตามสื่อเนี่ย TikTok จะเยอะเนาะ
เยอะ
ก็แบบว่าจะขายทองแล้วว่าก้อนเบ้อเร่อเลยบางทีเป็นรูปสวยๆแล้วก็บอกอันเนี้ยขายถูกมากเลย
ใช่ฮะ ใช่ครับ
99.99ด้วยมันอาจจะจริง
อยากให้ อาจจะจริงครับ
แต่ว่าเอามาลงทุนเนี่ยไม่ได้ซื้อพวกเป็นแบบว่าคุณค่าทางจิตใจเท่านั้นเอง
ไม่ค่อยเหมาะ ใช่ครับหรือถ้าอยากซื้อจริงๆเนี่ยอยากให้แนะนำไปดูที่ร้านทองครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
ท่านได้สัมผัสท่านได้เจอเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ย คือเราจับเราก็รู้เลยว่ามันเป็นทองปลอมทองไม่ปลอมหรือมันโป่งมากน้อยแค่ไหน ทางร้านค้ามีหน้าที่ต้องชี้แจงและที่สำคัญนะครับร้านทองตอนนี้เรามีทางสมาคมครับได้มีออกกฎระเบียบใหม่ว่าทุกสินค้าที่มีการขายออกไปจะต้องมีใบรับประกันสินค้า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งอันนี้จะเป็นจุดที่เวลาเกิดข้อพิพาทขึ้นมาครับพี่เนามันสามารถเอาไปขึ้นศาลไปโต้เถียงได้
ค่ะ ค่ะ
บางทีซื้อออนไลน์อาจจะได้ใบรับประกันตรงบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยพอเราได้ไปมันเกิดปัญหาเยอะ
ค่ะ
อย่างร้านทองเราจะมีหน้าที่จะออกใบรับรองให้อยู่แล้วว่า
อ่า
ซื้อ 99 ก็จริงนะสมมติซื้อที่1กรัม
อืม ค่ะ
ขายคืนก็ต้องหักจาก1กรัมนิดๆหน่อยไม่ได้หักเยอะ ใบพวกนี้มันจะมีประโยชน์มากในการเวลาเรารับซื้อและรับขายครับ
ค่ะเอาแล้วอย่างนี้ที่เขาขายทองกันตามแพลตฟอร์มออนไลน์นี่ยังไงคะคุณเอง
มันก็มีทั้งแพลตฟอร์มคือเดี๋ยวนี้มันมีหลากหลายพี่เราไม่รู้ว่าเป็นร้านทองตัวจริงหรือตัวปลอมคือถ้าเป็นร้านทองตัวจริงเนี่ยจะมีการส่งไปอย่างแม่ทองสุกเองครับหรือร้านทองที่มีมาตรฐานก็ได้ครับจะมีการส่งใบรับประกันสินค้าให้อยู่แล้ว
อ่า
พร้อมกับ packaging ที่ Delivery ให้
ค่ะ
แต่บางร้านผมไม่แน่ใจแล้วกันว่าเขามีมาตรการรับซื้อหรือมีการชี้แจงลูกค้ามากน้อยแค่ไหน
ขายออกแต่เวลามาซื้อกลับนี่ไม่รับซื้อ
อาจจะหายตัวไปเลยใช่คือมัน
อาจจะหายไปเลยเราไม่รู้
เราไม่รู้มันหาตัวยากมากครับ
เอาแล้วมันมีวิธีการไหมอย่างสมมติว่าใครจะเทรดหุ้นเนี่ยเขาก็ยังไปดูใบอนุญาตที่สำนักงานกลตได้ว่าใครได้รับใบอนุญาตมีรายชื่ออยู่หรือเปล่าอันนี้มันดูได้ไหม
อันนี้ก็ดูผ่านเว็บไซต์สมาคมค้าทองคำครับสมาคมค้าทองคำจะมีรายชื่อผู้ประกอบการที่เป็นร้านทองเนี่ยทั่วประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับแล้วก็จะมีการสมาคมก็จะมีการตรวจสอบร้านทองทุกปีปีละครั้งอยู่แล้วว่าเฮ้ยยังมีตัวตนจริงๆนะแล้วก็เพราะต้องมีชำระค่าธรรมเนียมต้องมีการตรวจสอบว่ามีตัวตนจริงๆมีการไปตรวจสอบทองในร้านว่าเฮ้ยมีทองจริงนะไม่ได้เอาทอง
อืม
อะไรไม่รู้มาขาย
อืมโอ้มัน
ครับก็เป็นการตรวจเบื้องต้นได้
ใช่อันนี้มันน่ากลัวมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์เรื่องการลงทุนแล้วเพราะทองมันขึ้นทุกวัน
น่ากลัวมากครับ ขึ้นทุกวัน
ค่ะ
โอกาสลงยากมากครับแล้วก็
ค่ะคุณเอมีอะไรอยากจะฝากไว้ไหมคะสำหรับใครที่ ซื้อขายผ่านออนไลน์สำหรับลงทุนผ่านออนไลน์ทองคำเนี่ยค่ะ
ก็ถ้าสำหรับนักลงทุนที่ต้องการ หาผลกำไรนะครับหรือก็ต้องกระจาย portfolio นะครับก็อยากให้ลงทุนในเพิ่ม portfolio ในการลงทุนทองคำนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบเลยครับว่าทองคำเนี่ยน่าจะโดนต้องมีการ overweight อีกเยอะมากสำหรับการลงทุนใน portfolio แต่ละท่านนะครับถ้าท่านใดที่ยังไม่มีทองคำหรือว่ามีการขายไปแล้วเพราะว่าราคามันทำกำไรไปได้หลายรอบแล้วนะครับก็อยากให้ยังมีโอกาสกลับมาลงทุนเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าทองคำตอนนี้กับเป้าหมายที่ยังมองเนี่ยยังมองอีก 30-40% ได้นะครับ 3,000 เหรียญยังมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงด้วยซ้ำ
มีโอกาสขึ้น
ด้วยสงครามต่างๆด้วย เศรษฐกิจทางการเมืองดอลลาร์อ่อนจะมีดอลลาร์ไหมในอนาคตเราตอบไม่ได้นะครับ
เงินดอลลาร์อ่อน อืม
ก็ทองคำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่แข่งบิตคอยน์พี่เนา
อ่า
ทองดิจิตอลกับทองโลกจริง
แย่งกันเป็น store of value
ในการ store value ครับส่วนใหญ่ถ้านักลงทุนทั้งสองประเภทก็จะชอบสะสมทั้งสองแบบเหมือนกันก็อยากให้ลองกระจายการลงทุนในทองคำบ้างครับ
ค่ะวันนี้มาพิสูจน์กันเพราะว่ามาที่โรงงานพอดีนะคะก็ถามคุณเอ็มแล้วกันว่าเอ๊ะในฐานะของคนที่เป็นผู้ผลิตทองนะคะ
ครับ
มีโรงงานของตัวเองมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนว่าซื้อทองในราคาถูกแล้วก็ถูกกว่าที่ตัวจริงเนี่ยเขาขายเนี่ยเป็นครึ่งราคาเลย
เป็นไปไม่ได้เลยครับนอนยันยืนยันครับเป็นไปไม่ได้ครับ
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้เพราะเขาได้กำไรจริงๆเนี่ย 1-2% เท่านั้นเองนะคะไอ้การที่จะขายขาดทุนในขณะนั้นเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะคะก็นะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องป้องกันตัวเองนะคะเพราะว่าถ้าจะมีใครมาป้องกันได้เนี่ยมันก็อาจจะต้องเป็นการไล่ตามคนที่คิดอยากจะทำแต่ว่าถ้าเราป้องกันตัวเองคนคิดอยากจะทำเนี่ยก็ถือว่าปิดประตูแล้วเพราะเราไม่เชื่อ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณเอม
ขอบคุณมากครับครับผม
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ